ขอกินกล้วยก่อนนะเขารู้สึกว่าเขาจะทานจะไถหน้านาน
อาเธอกาแฟ
ว้ายกาแฟฉันจ้ะไม่เอาอ่ะ
กาแฟค่ะ
แม่ ทุกคนมาแล้วนะ
เอา มือแม่
น่ารักนะ
เราก็ทำไปพร้อมกันเลยบอกว่า
ใจเทีย
ดีเข้าสู่ทางแสดง มือไม่ไหนกันดี
ถอดแมสออกก่อนไหมมึงอ่ะอีดอก
ทำไม
แมสเล็กกว่าหน้าอีก
แมสเล็กมาก จริงเหรอ
แมสเด็กปะวะ
ทางโม
จริงเหรอ
กูงงมาก
ดูไม่รู้
นี่แล้วหน้าดำจะใส่แมสดำ
นี่ กูรักกูนับถือพระราหู ลูกสาวพระราหู
ทริปนี้ไปไหนอะไรยังไงทุกวันนี้มันเด
อ่า ถ้าพูดถึงการหน้าเล็กก็ต้องนี่ปรมาจารย์หน้าเล็ก
อ๋อ
ไม่ใช่จ้าฉันเคยพูดไว้ฉันน่ะชอบทำ Ultraformer ใช่ไหม
อ่า
วันนี้ ครบไตรมาสพอดีที่จะต้องไปไถ
แต่ฉันเห็นแม่มาพบหมอทุกวันจันทร์มันเดย์
อีดอกอี มึงไตรมาสหรืออาทิตย์
ฉันมาทุกวันเดย์ฉันมาซื้อยา
อื ม
อย่า
ฉันมาสามจันมาทีแหมเธอก็เวอร์
สุดวันนี้เราจะไปหาใครคะแม่
เราจะไปหาหมอจูนที่ Medicine Clinic
อ่า
วันนี้เราจะมาไถจริงอะไรจริงเพราะว่า
ไปเจอหมอจูนหน่อยสิ
บางคนอยากรู้ไงว่าเอ้ยทำไมถึงคอตึงหน้าเล็ก
เออจริงจริง
ไม่ได้ฉีดโบท็อกให้หน้าเล็กนะโบท็อกก็จิ้มจิ้มแบบ
อืม
ใสๆคิ้วๆ
หนักกว่าโบท็อกอีก
ไหนดูสิอ๋อ
ผ่านเครื่องอาหัตถการ
จริงๆ Ultraformer เป็นตัวที่แบบว่าช่วยให้กระชับแบบยั่งยืนนะเว้ยจริง
อืม อ๋อเหรอ
อันนี้คือเคล็ดลับนะ
ๆอะคอเนี่ยบอกเลยว่า
อืม
อายุเลข5แล้วว่ายังไงมึงก็ยังไม่อยู่ แต่อันเนี้ยแม่ทำมา 2-3 เดือนนะทำครั้งหนึ่ง
เออแต่เออเออคอยังดูเด็กกว่าพวกเราอีกอืม
แม่รู้จักหมอจูนมากี่ปีแล้วแม่
7 ปีแล้วนะเนี่ย
โอ้
ฉันหมดค่า maintenance กับเขาเยอะมากแต่ฉันว่าคุ้มนะเว้ยเอาจริงอ่ะ
ผมจริง
เออก็จริงก็จริงหน้าเธอยัง
เนาะ
เหมือนสตาร์ฟไว้อะเนาะ อืม
ขอกินกล้วยก่อนนะเขารู้สึกว่าเขาจะทานจะไถหน้านาน
อาเธอกาแฟ
ว้ายกาแฟฉันจ้ะไม่เอาอ่ะ
กาแฟค่ะ กาแฟสเลปกูไม่กินกินกล้วยก่อน
เธอขอกินบ้างสิ
อะไรอ่ะพกกล้วยมากินเหรอ่
ใช เพราะว่าคิดว่าแม่น่าจะไถหน้านานเพราะว่าหัตถการฟิลเลอร์โบท็อกต้องเข้า
อ๋อ
ไม่ใช่วันนี้ฉันทำ Ultraformer อย่างเดียวอย่า
นิดนิด
แต่หน้าดูแม่ดูธรรมชาตินะทำร้านนี้ร้านเดียวเลยนะแม่เนาะ
ธรรมชาติของแพทย์เหรอคะ
กล้วยหมดแล้วเหรอ กล้วยหมดแล้ว
กินใช่ไหมไม่ได้ไป
กินกล้วยเก่ง
ไม่ได้ยัดใส่อะไรเนาะ
งงมากสกปรกคิดได้ยังไงพักผ่อนนกเหนื่อย
นี่นะคะเราก็ใกล้จะถึงคลินิกแล้วจุดสังเกตนะก็พอเห็น Honda นี่ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็จะเจออันนี้
อันนี้คือ
ศูนย์ Honda เนาะเปิดไฟเลี้ยวเลยจ้า
อ๋อโอเค
ข้างหน้าจะเป็น The Walk แต่ว่าคลินิกเขาจะอยู่ริมถนน
ถึงก่อน The Walk
ใช่ถึงก่อน The Walk
นี่นะคะ
อ๋อไม่ไกลนี่ไง
ไปยิ่งใหญ่
นี่เลย Medicine
โอ้เลี้ยวเลยแม่เลี้ยว
วันนี้
Clinic
วันนี้ชุดเธอเหมือน
เลย
J&T เลยนะ
หน้าร้านจะมีที่จอดรถนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอเข้าหน่อยค่ะ
ใช่
นี่จอดรถหน้าคลินิกได้เลยแต่ถ้าเกิดวันไหนที่จอดรถเต็มเราก็ไปจอดเดอะวอล์กได้
เดินนิดเดียวเนาะ
แต่แม่ชอบจอดตรงนี้เพราะว่าไม่อยากตากแดดอะเนาะเดี๋ยว ฟ้ามา ไปค่ะทุกคนถึงแล้วค่ะ Medisense Clinic
บาย
ไปนะคะวันนี้เราจะมาทำ Ultraformer
ไถหน้าค่ะ
นอนถ่ายกันจริงๆ
แม่ ทุกคนมาแล้วนะ
เอามือไหม
แม่ไม่ต้องห่วงแล้วนะถอด
เขามาไถหน้า
มาทำสวย
ออกมา
กูมาทำ Ultraformer ไม่ได้มาลดน้ำศพไง
ค่ะ
แม่บอกจะฉายแสงแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นมะเร็ง อันนี้คือเจลนี่คือตัวนำพาของอันนี้เหรอคะหมอ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นตัวนำคลื่นเสียงนะคะ นิดนึงนะคะ
อ๋อวิเสียงมันน่ารักนะ
ตัวนี้ก็จะลงสแมัชนะคะ
เสียงเหมือนไม่เจ็บ
ให้หน้ากระชับนะคะ
เจ็บไหมแม่
ก็เจ็บทนได้นะยังไงเราก็ต้องทายาชาก่อนเพราะว่าตัวเนี้ย
ค่ะ ก็แนะนำให้ทายาชาก่อนสำหรับคนที่แบบผิวบางๆ เจ็บง่ายอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ทำไปพร้อมกันเลยหมอมา
ใกล้เคียง
ยืนเข้าสู่ชั้นสแกน นี่นะเดี๋ยวเก็บ
ใกล้อันนี้เหมือนกันไหมหมอเครื่องเนี้ย
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเหนียงตรงนี้นะ
อ๋อ
นี่หัว 2 มิลนะคะ
อันนี้คือจะยิงคอเหรอหมอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปยิงคอด้วยนะคะ เดี๋ยวยืนตรงหน้า
แล้วพวกเหนียงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ทำให้ผิวคอกระชับขึ้นนะคะ
ไอ้เส้นเส้นหายไหม
แนะน
เส้นที่
หมอ
ำใช่ค่ะ
คอก็หายไป
เส้นๆตรงรอบคอนะคะ หัวนี้ข้อดีคือตอนทำอะค่ะ จะรู้สึกน้อยมากๆเลยค่ะ แค่อุ่นๆนิดหน่อย
อันนี้เรานอนยิ้มหรือว่าหน้าเรามันร้อน
หน้าเรายิ้ม
อ๋อโอเค
หน้ายิ้มหน้ายิ้ม
ที่มาที่มาของสยามเมืองยิ้ม
หมอเห็นหมอบอกว่าอะไรนะอีกเดือนนึงจะมีหัวอะไรมานะคะอัปเดต
ค่ะ ก็จะเป็นหัว MF2 ค่ะ แต่ว่าจะเป็นหัว Cherry Pink นะคะ
อืม
ก็คือความร้อนจะสูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึง แต่ให้เอฟเฟกต์ในเรื่องของความกระชับมากขึ้น เห็นผลดีขึ้น
ขายของล่วงหน้า
แล้วก็มายิงยกพวกหางตา แล้วก็ fox eye ได้นะคะ
อื ม
มึง
เออ
ถ่ายไปถ่ายมา หัวเล็กกว่าคอ ไม่ได้
สรุป
ให้เห็นกรอบหน้าชัด
ใช่
แล้วก็คอก็ตึงกระชับด้วยนะคะ
หมอแล้วแบบว่าไถ่เพชรจะเล็กลงไหมน่ะ
เออ
อันนี้แม่คงไม่ยอม
ไม่เจ็บนะแม่เนาะ
อันนี้สบายสบาย
อ๋อสบายสบายแต่ทำไมตายังอยู่กับคิ้ว
ชิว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  เอาเขาทำแท็กทูมา
ที่เบ้าตา
ไม่ที่หน้าใสก็ทำอีกเครื่องหนึ่งเครื่องอะไรนะหมอ
ก็พี่แหม่มจะทำทั้งตัว Pico นะคะ แล้วก็ตัว Select V นะคะ แต่ก็ Pico ก็ เป็นตัวที่ช่วยเรื่องเม็ดสีเรื่องความใช่ค่ะ
เครื่องนี้เหรอหมอ
เป็นช่วยที่ตัวที่เก่งเรื่องเม็ดสีที่สุดนะคะ ช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใสลดฝ้ากระ
ก็คือปีโก้
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าก็คือแบบว่าที่หน้าแม่เขาเรียบเนียนไม่มีฝ้าเขาเครื่องนี้เลย
ใช่ค่ะ
สุดยอดขายของ
เบิร์กตัวหมอจูนค่ะ
เสร็จแล้วน่าทำมาก
ว้าวเวอร์
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เมื่อกี้ไปนอนทำ Ultraformer มาแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกหน้าเนี่ยจะร้อนๆข้างในนิดนึง แต่รู้สึกว่าเนื้อแน่นเนาะเนื้อแน่น
ค่ะ
คือพี่อะทำมาหลายครั้งแล้ว อยากจะให้คุณหมออธิบายให้ท่านผู้ชมว่า Ultraformer คืออะไร แล้วผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร
ค่ะ ค่ะ ก็ Ultraformer นะคะ คือนวัตกรรม High Intense Focus Ultrasound นะคะ คือการใช้คลื่นเสียงทำให้เกิดจุดความร้อนเล็กๆ
ค่ะ
ใต้ผิวนะคะ เพื่อกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใหม่นะคะ แล้วก็กระตุ้นให้คอลลาเจนเดิมมีการหดรั้งตัวขึ้น เอฟเฟกต์ที่ได้ก็จะผิวแน่นขึ้น firm ขึ้น แล้วก็กระชับขึ้นค่ะ
อย่างที่พี่ชอบทำนะ พี่ชอบคอมาก คอเนี่ยพี่ทำทุกๆ 2-3 เดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
คือบอกเลยว่าพออายุ 50อะคอนี่เป็นอะไรที่ยากมาก แต่พอมาเจอคุณหมอตัวเนี้ยโอ้โหเหมือนแบบได้โลกใหม่เลย ไม่ต้องดูแลเยอะ
ค่ะ
ที่แรกยังคิดเลยว่าเฮ้ยหรือฉันต้องเย็บคอหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องเลย
เขาบอกว่าเขามาตอบคำเรื่องคำเห็นมาทุกคนจ้า
อ่า
ไม่ใช่ ฉันมาทำอย่างอื่น
อ่า
แต่ว่าตัว Ultraformer ไอ้อย่างวันนี้เราก็ครบดีลที่เราต้องทำหน้าใช่ไหมหมอ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็เหมือนที่เราเกริ่นไปแล้วว่าเฮ้ยเราชอบตัวนี้มาก
ค่ะ Ultraformer นะคะ ก็จะมีหัวยิงสำหรับหน้าและคอเลยนะคะ แล้วก็เขาจะมี 3 หัวยิงหลักๆนะคะ หัวที่พี่แหม่มพูดถึงเนี่ย อันนี้คือหัวนางเอกเลย ก็คือ MS2 Toning นะคะ หัวนี้จะปล่อยพลังงานออกมาเป็น dot ใหญ่ๆ ทำให้ Ultraformer เนี่ยแตกต่างจากตัวคลื่น Ultrasound ทั่วไป ก็จะให้เอฟเฟกต์ที่กระชับขึ้นฟูขึ้นค่ะ แล้วก็ให้เอฟเฟกต์เหมือนผิวของคุณแม่แหม่มเราเลย ก็คือจะดูใสๆตึงๆเงาๆ เก็บริ้วรอยความกระชับคอ หนังตาที่ตกหรือริ้วรอยเล็กๆ ได้ดีมากเลย
แล้วทีเนี้ยตัว Ultraformer คุณหมอหลังจากที่เราทำไปแล้วอะ ขั้นตอนต่อไปอะ เราจะทำยังไงให้มันรู้สึกว่ามันได้ผลลัพธ์ดีขึ้น
ค่ะ ก็จริงๆหลังทำตัวนี้ค่ะ ดูแลตัวเองได้ปกติเลยนะคะ ทาครีมแต่งหน้านะคะ โดนแดดได้อะไรได้ แต่ว่าก็อาจจะมีทริคเล็กๆนิดนึงก็คือหลังทำเสร็จถ้าต่อเนื่องด้วยการใช้พวก growth factor treatment หรือว่าการฉีด
อืม
growth factor ใต้ผิวอะค่ะ จะยิ่งกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนได้ดียิ่งขึ้น คอลลาเจนที่ขึ้นมาใหม่ก็จะอยู่ได้นานยิ่งขึ้น ให้เอฟเฟกต์ที่ผิวดูฟูใสตึงกระชับมากขึ้นค่ะ
ซึ่งตัวนี้ที่ฉันก็ทำค่ะ หลังจากทำ Ultraformer เราก็ทำ
<laughs>
Growth Factor ไปด้วย
โกเฟเตอร์ต่อ ขายของ แล้วยังไงคะแล้วแม่เขาทำบ่อยแค่ไหนอะคะ
อะไร ค่ะก็ พี่แหม่มอะค่ะจะทำหัว 4.5 หัวที่ลงลึกถึงชั้น SMAS นะคะ ก็ทุก 6 เดือน แต่ว่าถ้าเป็นหัว MS2 หรือหัว toning เนี่ยก็จะทำกันทุก 2-3 เดือนนะคะ แต่หมอฝาก เก็บไว้นิดนึงคือริ้วรอยอะค่ะอยากให้เริ่มดูแลไม่ต้องรอให้มันมามากแล้วหรือมาเยอะแล้วอันนี้เราต้องงัดหลายกระบวนท่านะคะแต่ถ้าเราดูแลต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยเอฟเฟกต์หรือผลลัพธ์มันจะดีกว่ามันจะสวยกว่ามากเลย
ไม่ต้องรอหย่อนคล้อย
แสดงว่า ถ้าเยินมานี่มันก็ใช้เวลานานเนาะกว่ามันนี่เขามาแบบว่าแบบกรุบๆมา
ใช่ค่ะ
เรีย
แล้วก็มา
ใช่
สม่ำเสมอ
หมอแล้วไอ้นี่อะควักควักอะไรของหมออ่ะ
ก็คือเดี๋ยวตัว MF2 อะนะคะเขาจะมีนวัตกรรมที่ดียิ่งขึ้นค่ะเป็นหัว Cherry Pink นะคะ
ใช
หัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการยิงพวกยกหนังตาตกเพื่อให้เอฟเฟกต์ในเรื่องของยิง
่
Fox Eye อะค่ะก็ที่กำลังนิยมกันเลยนะคะ
FC พี่อะเขาชอบถามพี่นะคำถามเนี่ยเขายอดฮิตมากพี่แหม่มฉีดโบท็อกให้หน้าเล็กหรือเปล่าคะ
ค่ะ
confirm เลยค่ะจาก
ค่ะ
จ
ปากคุณหมีอ
ด
ก็พี่แหม่มไม่เคยฉีดโบท็อกลดกรามหรือเพื่อทำให้หน้าเล็กเลยนะคะแต่ว่าโอเคถ้าเป็นพวกริ้วรอยตีนกาหน้าผากหว่างคิ้วอะไรเงี้ยเราก็เติมกันทุก
อ๋อ
เรื่องปกติ
ไตรมาสอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
ปกติ
แต่ว่าโครงหน้าพี่แหม่มเป็นคนหน้าเล็กอยู่แล้วหน้าที่ของหมอคือทำยังไงให้ผิวยัง firm กระชับยังเป็นกรอบหน้าที่ยังได้รูปอยู่
สิ่งที่สำคัญคือเราต้อง maintain เนาะหมอเนาะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วเราสิ่งที่สำคัญเราต้องมีเงินด้วย ใช่ไหมคะหมี
ต้องรอ
เ
ไม่แต่ที่นี่เขาราคาไม่แรง
ออที่เขาราคาไม่แรงจริง
แล้วคุณหมอเขาไม่ได้ยัดเยียดแบบโอ้โหอะไรอย่างเงี้ย
บอกบัดเจ็ตหมอไปเลย
เอางี้นะง่ายๆ บอก budget หมอไปเลยว่าจะทำอะไร
มี 500 ทำได้ไหมหมอ
ได้
500ก็ซื้อยา
ก็สิว
ไม่
ได้
ซื้อยาแต้มสิวกลับบ้าน
ค่ะก็สำหรับ FC พี่แหม่มนะคะที่ติดตามทาง Instagram หรือว่า YouTube นะคะ ตอบคำถามเข้ามาถูกต้องแล้วกันเนาะขอทิ้งคำถามไว้ว่าพี่แหม่มเนี่ยค่ะทำหัวยกกระชับตัวหัว 4.5 เนี่ยค่ะสม่ำเสมอปีละกี่ครั้งท่านที่ตอบถูกนะคะในช่วง 1 เดือนหลังจากที่คลิปนี้ปล่อยออกไปนะคะหมอจะแถมตัว Growth Factor Treatment ที่หน้านะคะมูลค่า 5,000 บาทนะคะ
ปังมากค่ะนะบอกแล้วว่าคุณหมอน่ารักมาก
ปังมาก อ่ะแม่ฝากช่องหน่อยค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะและเดี๋ยวจะให้ข้อมูลคลินิกคุณหมอสถานที่ทุกอย่าง Instagram คุณหมออยู่ด้านล่างนี้
ใช่ครับแล้วสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์
กดสับตะไคร้ด้วยนะคะ
ไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ